ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจัดพิธีต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียอย่างยิ่งใหญ่ ที่บริเวณจัตุรัสประตูด้านตะวันออก มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง วงดนตรีทหารบรรเลงเพลงชาติของทั้งสองประเทศ โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน และประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ร่วมชมพิธีสวนสนามของกองทหารเกียรติยศ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน เดินทางเยือนจีนตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน หลังจากสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียในวาระใหม่ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนและรัสเซีย ซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศจะร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบทวิภาคี และความร่วมมือระหว่างกันในด้านต่างๆ